ครับผมครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธรูปหล่อนะครับผมวันนี้เสียงดีขึ้นมาหน่อยนะครับหลายท่านถามกันเข้ามาเยอะราคาช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นราคา อยู่ในสถานการณ์นิ่งๆอยู่นะครับก็มีข่าวหลายข่าวเช่นเดียวกันนะครับในแวดวงก็ ดูกันไปนะครับผมข่าวก็คือข่าวนะครับวันนี้มีราคามาให้นะครับผมไม่ได้ไปเดินตลาดเลยสำหรับใครที่ถามราคาองุ่นมาก็เดี๋ยว ผมจะดูให้นะครับแล้วเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนนะครับทุกอย่างต้องมีข้อมูลนะครับถึงจะทำลงไปได้นะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะครับตามแต่ละตลาดนะครับก็ต้องขออนุญาตผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้บริหารตลาดหลายๆตลาดนะครับเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวจะได้เข้าไปพบท่านนะครับหาก ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันอยู่กันตลอดทั้งปีนะครับวันนี้เริ่มต้นให้ ที่ชุมพรสุราษฎร์นะครับผมแล้วก็นครศรีนะครับราคา ของวันนี้ AB นะครับ เน้นเนื้อไม่เน้นทรงนะครับผม AB อยู่ที่175นะครับ2ถึง5กิโลกรัมนะครับส่วน ABC ก็อยู่ที่170ครับ2ถึง5กิโลกรัมนะครับส่วนเกรด C ก็อยู่ที่130นะครับ2ถึง6กิโลกรัมเกรด D อยู่ที่120ครับ 1.2 กิโลกรัมถึง 1.9 กิโลกรัมนะครับนี่คือราคาของวันนี้นะครับคร่าวๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้กับทุกท่านเลยผมจะทำให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนได้เห็น ถึงการซื้อขายกันนะครับอยู่ที่สวนก็สามารถฟังได้สมัยนี้นะครับเป็นสมัยใหม่นะครับผมทำงานร่วมกันนะครับเป็น ข้อมูลให้กับทุกท่านเพื่อที่จะ ไม่เสียเปรียบนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่รับซื้อทุเรียนอย่างจริงจังแล้วก็ ให้พ่อแม่พี่น้องชาวสวนได้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยแพงอะไรก็แพงไปหมดนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ผมเองyutthapong Chanal ก็นำมาเสนอนะครับวันนี้พูดคุยกันหน่อยหลายวันก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้ถ้ามีราคาก็จะทำเป็นคลิปลงมาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับถ้าเกิดไม่มีก็ ออกไปเดินตลาดกันนะครับก็ฝากทุกท่านเข้ามาดูคลิปหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของyutthapong Chanal นะครับแอดมินยุทธเองนะครับแล้วก็พี่ๆน้าๆที่หาราคามาให้ผมอัปเดตรายวันนะครับให้กับทุกท่านช่วงนี้ก็ เงียบๆเหงาๆหน่อยนะครับแต่ก็ค้าขายกันอยู่ปกติแหละทุเรียนนะครับขับรถผ่านภาคตะวันออกก็มีหลายสถานที่เริ่มมีการจับเตรียมกันแล้วนะครับแล้วก็มีจุดขายทุเรียนหลายๆพื้นที่นะครับที่ยังตั้งร้านอยู่เพียงแต่ว่าไม่มีโอกาสได้แวะเข้าไปถ่ายนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับค้าขายร่ำรวยผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ